สุดท้ายแล้วความฝันของน้องลี่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วที่หมู่บ้านแม่กำปอง หมู่บ้านแม่กำปองเป็นหมู่บ้านเดี่ยวที่น้องลี่มีความฝันตั้งแต่น้อยว่าอยากมา และมื้อนี้น้องลี่ก็ได้มาแล้วทุกคน บ้านแม่กำปองมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลังคาเรือน มีประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ประมาณ สามร้อยหกสิบสอง คน ทริปนี้ตามน้องลี่ไปเบิ่งกันเลยทุกคน สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ
สบายดี
มื้อนี้น้องลี่กับน้องหนิง ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มาที่หมู่บ้านแม่กำปองทุกคนปู๊ด ต้องเบิ่งคลิปนี้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่กับน้องหนิงส่วนสิมาฮอดละแม่นเมารถเอาแท้ว่าทุกคน
น้องลี่เมา น้องนิ่งนอน
น้องหนิงหันหลับ น้องลี่กลุ่มลับแล้วมันบ่หลับก็เลยว่าเมารถ
ฮู้ว่าเมารถแล้วก็ฮู้ว่าสิเมาแล้วก็นอน
อันอยากนอนอยู่แต่ว่าก็อยากเบิ่งเด้ซัง <laughs> อยากนอนแต่ก็อยากเบิ่งเส้นทางมาก็เลยว่าอดเมารถ เส้นทางจากอ่า ตัวเมืองเชียงใหม่มาแม่กำปองเนี่ยทุกคนมันคดเคี้ยวหลายเท่ากว่าที่เราไปพิษณุโลก อันนี้บ่แน่ใจว่า บ่แน่ใจว่าเป็นแม่นแท้บ่หรือว่าเราคิดไปเอง แต่น้องลี่ไปพิษณุโลกน้องลี่บ่เมามานี่น้องลี่เมารถทุกคน เนาะตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ววะ พอดีบ่ายสามทุกคนน้องลี่กับน้องหนิงกำลังซีเดินลงไปหมู่บ้านแม่กำปอง เนาะ อ่าความจริงหันใหญ่เด้ทุกคนใหญ่แต่ว่าไฮไลท์เพิ่นก็จะมีแต่แถวที่น้องลี่กำลังจะลงไปนี่แหละแล้วก็อยู่เทิงพุ่นถึอยู่เทิงพุ่นค่าขี่รถเพิ่นไปมันสาวบาทเนาะอยู่เทิงไปหาน้ำตกพุ่นนะแต่บ่ยังบ่แน่ใจว่าสิได้ไปบ่ แต่ก่อนอื่นบ่สิขอเดินลงไปถ่ายไฮไลท์ของหมู่บ้านเพิ่นก่อนทุกคนเนาะ ความจริงมันต้องแบบ ห้าหาหกโมง
มันจั่งคัก
อืมจึงบ่ฮ้อน
แม่กำปอง
เฮือน เฮือน ม่อนแก้ว ไป เฮือนพักตี้นั้น
อืม
นี่บอนนั้นแหละเป็นไฮไลท์ของเพิ่น
ฉันนอน ฉันบ่รู้อะไรเลย สัญญาณบ่รู้
นี่บ้านแม่กำปอง มันคักคักนะทุกคนเบิ่งแบบ เฮายืนอยู่แนวนี้มันก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะ แม่อันนั้นก็กาแฟสดๆเลย คล้ายๆคือแบบ คือคืออยู่หลวงพระบางอะไรทุกคน
แม่นบ่
หลวงพระบาง หาบอนคือได้ละแม่คำปองนี่แหละคือนะ
อืม
นี่มึงมีร้านอาหารด้วยนะ
แบบนี้เลย คัก
เบิ่งขายเสื้อผ้าค่ะ อยู่หลวงพระบางก็คือกัน ค่ะอันแบบร้านขายเสื้อผ้าร้านอย่างกะยาสิเฮ็ดเป็นแบบโบราณแต่ยังโบราณแต่มันทันสมัยนะ
อืม ถ่ายรูปก็ได้เดะนี่ นี่
ร้านเสื้อพอกเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้า อืม
บ่อนนี่แหละ
แม่นบ่
บ่อนนี้กับบ่อนด้านนั้นมา ที่แบบ เออคนมักถ่ายรูปหั้นนะเนาะ
อืม
นี่พาไปซื้อไอศกรีมกินก่อนทุกคน แม่ค้างาม
มีบ่อนนั่งก็ไคเดะ
อืม เอาแบบนี้สองค่ะ
รับท็อปปิ้งไหมคะช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ให้ค่ะ
ค่ะรับค่ะ
เอาช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สองเลยค่ะ
ไอ้หนึ่ง
ช็อกโกแลตหนึ่งสตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ
ดูเดียว
แม่ค้าสวยขนาดเลยจ้า
อืม อืม
เอาช็อกโกแลตหมดเลยก็ได้ค่ะ อันละหกสิบห้าหกห้า
ร้อยสอง
ที่นั่งข้างบนเป็นของทางร้านไหมคะ
ค่ะ สามารถขึ้นไปนั่งได้ค่ะ
ซื้ออันนี้แล้วสามารถมานั่งกินอยู่ถึงนี้ได้
ขายด้วย บอกที่เขาบอกว่าที่ติดจะอันนะยากะ บอก
มีไอเดีย
หลังจากที่สร้างอันนี้แล้วเราสามารถขึ้นมานั่งอยู่ทางเทิงนี้ฟังเสียงน้ำตกเย็นๆได้ทุกคน มุมนี้งามขนาดเลยทุกคน มุมนี้แถวนี้เพิ่นสิขายทางของกินและก็เสื้อผ้า จะมีที่พักให้พร้อมทุกคน ถ้าผู้ใดพักอยู่เทิงหั้นคือสิคักเนาะ แม่กำปองป้ายแดง ตามบ่อนทางเทิงนี้มากินข้าวยามแลง เหลียวไปคือสิคัก อืม อันนั้นเพิ่นก็กินข้าวชมบรรยากาศ ทางลุ่มเพิ่นก็สิขายแบบนั้นเลย แต่ว่าก่อนสิมาฮอดก็บ่แม่นง่ายคือกันทุกคน นี่สิเห็นรถแล่นผ่านแนวนี้เลยเนาะ <laughs>
<laughs>
มันคักนะเนาะ มัน อืมบ่ฮู้แหละ มันฮู้แต่ว่ามันคักนะเนาะ
จุดพีคที่เคยเห็นคนไทยเลย
แม่นแหละ ถ้าเพิ่นสิถ่ายมุมนี้ไป
อืมค่ะ
ไปตอนนี้ถ่ายใครถ่ายมัน เปลี่ยนกันถ่ายกัน
และดูอันและดูสภาพที่เราอันมาถ่ายคลิป
ไม่เป็นไร
เรามาทำงาน
แค่มีคลิปมาฝาก เอฟ ซี ก็พอแล้ว อันเลาะบ่ทั่วซ้ำทุกคน เพราะมันกว้างกว้างคักคักคักสุหานเลย
มีน้ำแดงอยู่ถึง แบบนี้เลยจ้า งามเนาะ
แม่น
ได้นะไปไว้อยู่บ้านค่ะแล้วได้รูป
ไปบัดมาสิเลาะถ่ายรูปแต่ละจุดแต่ละจุดไป มี เอฟ ซี ถามหลายว่าทำไมมาเที่ยวเชียงใหม่ทำไมมาเที่ยวหน้าฝน ทุกคนเข้าใจบ่เพราะว่า
แม่นบ่ อือ
อันทุกคนอาจจะเว้าในนั้น แต่ความจริงนะเฮาบ่ได้มาเที่ยวเด้เฮามาเฮ็ดเวียก
แม่น
เนาะถ้ามาเที่ยวนี้ต้องเลือกยาม
มา มาเที่ยวแด่แล้วมาเฮ็ดเวียกแด่แต่ก็มาเที่ยวบ่เต็ม อันนั้น บ่เต็มอันเดะบ่เต็มระบบ เรามาเฮ็ดเวียกจ้า
นี่สุดแล้วทุกคน
สุดแล้ววะนี่
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าบ่แน่ใจว่าย่างลงไปลุ่มหันสิมีสะพานบ่ขี่รถมาเมื่อกี้นี่มีสะพาน
จำบ่ได้
นี่ คักขนาดเลย อู้มุมนี้นะนิ่ง ถ่ายรูปนะ อันนี้คืออะไรเหรอคะ
ข้าวคลุกงาลูกอร่อยนะใส่น้ำตาลอ้อยนมข้น
ข้าวคลุกงา
น้ำเงี้ยวก็มีเนี่ยลูกก็นั่งข้างในได้ขนมจีนน้ำเงี้ยว ลองไหมลูก อร่อยนะเนี่ย
อ่า เอาเป็นกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งโดย
อันนี้เบาเนาะ
โดย
อันนี้คืออย่างอันนี้
อันนี้ข้าวปูงาเป็นแพร่งาไม่ย่างอะลูก
โอ
ข้าวเหนียวดำใส่ใส่งา
้เขาอัน เขาอัน
อืม
ปะปา
เขาปะปายึดลาวเอิญเขาปะปาลองอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
นั่นแหละลองไหม
อันเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทลูกใส่น้ำตาลอ้อยนมข้นเลยห่อนอยู่นะหนู
อันยี่สิบบาท อันนั้นขายอะไรบ้างคะ
อันนั้นเป็นหมูปิ้ง หน่อไม้ยัดไส้
อ๋อ
อืม
ไข่ปาล์มน้องจะนั่งกินข้างในก็ได้ น้ำงุ่มน้ำเงี้ยวก็มี
เอาอันนี้ไปลองนั่งกินข้างในได้ไหม
อ่ะลูกก็ได้ค่ะอ๋อใส่น้ำตาลอ้อยนมข้น
แค่ตัวนี้บ่
กล้วยนี่เอาก็เอาก็ตัดผสมหั่นได้ก็ได้
เอากล้วยอันนึงค่ะ อันนั้นบ่ใส่อันนั้นบ่บ่แม่นตี
ตัดเลยนะ ไหนแม่นละใช่ค่ะ
เอออันนี้ อ๋อ อันนั้นคืออย่าง
อันนั้นน้ำตาลอ้อย
โอ้ น้ำตาลอ้อย
อืม น้องก็มาเที่ยวหรือมาพัก
<laughs> มาเที่ยว
มารถแดงค่ะ
ฮะ
มารถแดงค่ะ
บ่มารถส่วนตัว
สิบห้าบาทรวมเป็นกล้วย รวมกล้วยเป็นยี่สิบห้า
ขี่รถจักรมาเที่ยวคือจิคักเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
<laughs> ขี่รถจักรมาว่าซั่น
เข้าใจ
ถ้าฝนมาตกก็ยิ่งได้ถ้าฝนตกก็ยิ่ง
โอ้เดี๋ยวดีดีโชคดีมาฝนบ่ตก
อืม
อืมหน้ากากฟ้าตกหนักขนาดลูก ฝนนะ
เอา เอานมใส่
เอานมใส่ได้ไหม
นมใส่นี่ลาดเอานมใส่เลยเอาน้ำตาลนี่ราดก่อน เอานมใส่ไปเลย
ใส่นิดนึง โอเค
นั่งเก็บข้างในได้ไข่ปาล์มก็มีเนาะ
โอเคค่ะ
หมูนั่นนอนยัดไส้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูสับปิ้งข้างในหมูปิ้งก็ไม่ห้าบาท
ลองดู หน่อย
ถ้าหิวข้าวข้าวเหนียวห่อนๆ
หนอนยัดไส้ อ๋อ อันนี้คือหนอนยัดไส้
หั่นนอนยัดไส้หั่นจากกระทงเหอะ
อืม มา สิมาซิมจีกล้วยก่อน
เป็นจะได้เจ้า
หอมอยู่เจ้า
ผู้สวยนี่เฮียนเว้าอัน
อืม
สำเนียง
แซ่บ
สำเนียงอัน เสียงไม่คล้ายๆคือหลวงคือลองสารลองสารว่าซีนเนื้อนะทุกคนเนื้องัวลองสารว่าซีน อ่า แม่อ่าคนเชียงใหม่เพิ่นจะเอิ้นจีน
จีนจมเจ้า นี่อันนี้เพิ่นว่าข้าวคลุกงา
เพิ่นว่าข้าวคุกงา
กะ อืม
อืมเอา
กะ
ซิม
เฮาก็ว่าแม่นข้าวปลาปลาบ้านเฮา
ก็แม่นแล้วบ่
นั่นนะ
อืม
มา
เพิ่นเอามาหั่นเป็นอันนั้นซื่อๆ
โอ้ฮ้อน
อืม
มันก็คล้ายๆคือข้าวปลาปลาแหละ
ก็เข้าปลาปลา
โอ้โห
โอ้มันดูอยู่ด้านนี้วิวสวยมากด้านนี้น่ะ
อันนี้มันจิอัน เค็มๆนัว
แม่นบ่
ๆกินคำนี้แล้วให้น้องลี่ชิม มะกล้วยก็คือว่าแซ่บ
ใช่ปะ
ว่ามักอยู่แล้ว
อืม
อืมก็ชิม มันจะถ่ายให้
จี้กล้วยนี่ออก ส้มหวาน
อืม
เป็นอย่างจึงส้มหวานเพราะว่าเพิ่นเอามากล้วยที่สุกมาปิ้งเพิ่นบ่ได้เอามากล้วยดิบปิ้ง
อืม
รสชาตินี่แหละที่แซ่บ ส่วนหลายคนที่เพิ่นปิ้งกล้วยขายเพิ่นสิปิ้งเป็นกล้วยดิบ แต่ทีนี้ถ้าถ้าปิ้งบ่สุกขนาดมันสิแบบมันแข็งอืมถ้าเอากล้วยสุกปิ้งหันมันสิ
ฟาด
นุ่ม
อืม
เองตามคนมักบางคนก็มักแบบแข็งๆอันนี้น้องลี่มักแบบนี้ มักแบบนุ่มๆแล้วก็ส้มหวานมันบ่หวานเลยแล้วก็บ่ส้มเลย
อืม
บ้านเนาะมะกล้วยจะส้มได้ไง อืมมะกล้วย
ส้มก็มีมะกล้วยส้มอีกก็
มะกล้วยส้มก็มี
อืม
ใช่บ่
อืม
ไปย่างไปอีก
เรือมองๆอยู่
เมื่อกี้นี้ได้รูปสองสามรูปเลยตอนฟ้าบดทุกคน บ่ฮู้ว่าอาหารโอ้อันนี้นุ่มขนาด
อืม
นุ่มขนาดนี้ บ่ฮู้ว่าอาหารหลักอยู่นี่แม่นอาหารหยัง
ใจ
อ๋ออาศัยอันนี้แล้วก็ไปนั่งกินโอ้ย
อ๋อได้ค่ะ
แต่ว่าอยู่ฮั่นอัน
ฮะ
อยู่ฮั่นเพิ่นกำลังเอ็ดอันนั้นอยู่มัน
อืม
เออเย็ดอันนั้นเหรอวะ
เห็ดอัน
มันไปหันหน้าน้องนี่
อุ้ย
หันหน้านี่
เฮ้ยเฮาเว้าความลาวเพิ่นก็เข้าใจได้ เนาะ อุ๊อุ๊เกือบลืมจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้เกือบสิไปเลย ยี่สิบบาทค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องลี่ที่ซื้อไปนั่งกิน ว่าอยากนั่งกินอยู่นี่อยู่แต่ว่าเพิ่นเอ็ดอันนั้นมันฟด
ไปก็สิมืดๆแด่จักหน่อยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าอยู่หันมันร้อนก็เลยว่าย่างมานี่
นี่ค่ะ
อ่าน้ำจิ้มดูแลตัวเองเลยลูกจิ้มก็อร่อยไหมจิ้มก็อร่อย
จริงเหรอคะเดี๋ยว
<laughs>
แต่ไม่แซ่บก็ดูหน้าป้าสิมันยังมกหน้าโลกยังไม่แตก
ไหนเลยน้ำต้มที่เรา
เดี๋ยวลองชิมก่อน
เออมันต้มมา
อร่อยจริงไหม ถ้าอร่อยจะบอกชื่อร้าน
อ่า ก็นี่ไงตามป้ายข้างบนเลยลูก TikTok เพียบรีวิวเพียบ อย่าให้แพ้เขานะแฮ่ลง TikTok คงไม่รู้ตัวหนึ่ง
อันนี้ไส้หมูเหรอคะ
เป็นไส้หมูที่ทำด้วยใจเกินร้อย
ไส้หมาค่ะ
ต้มล้างชำแหละชนะสูตรนะหมูฮ้อยโมโหมาไส้มา
ไส้หมู ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวป้าอุ้ยแม่อุ้ยนี่แหละลูก
ก๋วยเตี๋ยวปออุ้ยแม่อุ้ม
อ่า
ปออุ้ยแม่อุ้ย
มองเอฟเฟกก็ออกได้ใจ
ฟังเจนเกือบบ่ทัน
สุดจัดประหลัดบอก
<laughs> ไม่แท้อยากให้บอลนี้นะอันนั้นนะเนาะ
อือฮึ
แดดนะเนาะแดดลมนะ
สมองเรา <chuckles>
ไส้อั่วแม่นิ่ม
ชิเด้อ
ตอนนี้ไปเลาะมาแล้วทุกคน แล้วน้องลี่กับน้องหนิงฮันขึ้นมาห้านอาหาร แม่ซอยวะ ห้านอาหาร จักจักมันซื้อห้านอย่างทุกคน แต่ว่าบ่อนนี้นะวิวงามแฮงเลยทุกคน น้องลี่ก็เลยสั่งตำไทยไปแล้วก็ อ่าขนมจีนหนึ่งเนาะเพราะว่ายังอิ่มเขาอยู่ นี่มาแล้ว
อ้า เป็นเม็ดหนึ่ง
แต่ว่าสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งคือแม่ค้าแต่ละร้านสวยมากทุกคนเนาะแม่นบอกคิดคือกันบ่
อืม
เนาะงามขนาดเลยทุกคน ตอนนี้สั่งตำไทยกับ อ่าขนมจีนมากินแล้วก็ น้ำ กระเจี๊ยบ นี่เดี๋ยวถ้าระหว่างทาอาหารมาแล้วเบิ่งทุกคนเบิ่งวิวที่เฮาได้ นี่ ถ้าแดดอ่อนกว่านี้คือสิแบบ perfect เลยนะ เนาะเบิ่งไหม ตอนนี้อาหารมาแล้วทุกคนตำปูปลาร้าแล้วก็ อัน อันนี้แม่เราซื้อมาตั้งแต่ร้านเจนั้นเนาะ
อืม ฟังเกือบบ่ทัน
เดี๋ยวลองซิมกันเด้อ
อืม
อันนี้มันก็ต้องคู่กับอันนี้อยู่แล้ว ทุกคนฮู้บอกเคล็ดลับของการตำหุ่งแซ่บฉบับ อยู่ลาวเพิ่นฟักเอา ใช้มีดในการฟัก เนาะ อืม แซ่บ รสจัดจ้านขนาดเลย ดีแล้วเริ่มเมารถนะ
ขึ้นไปฟ้า
เป็นยังไงบ้างคะ แซ่บใช่ไหม แซ่บขนาดทุกคน อาหารแม่กำปองใครว่า ขึ้นชื่อของเพิ่นเพิ่นบอกว่าอันนี้ ดังมากใน TikTok ย่างไส้หมู ทีเด็ดก็คือแม่ค้าสวยมากทุกคน แม่ค้าฮ้านเก๋าบ้าเฟือง สุดยอดเลย สวยมาก งามทุกบ้อนเลยทุกคนงามบ่มีที่ติเลย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน แถวนี้จะเป็นด้านเทิง เนาะเมื่อกี้นี้ไปเบิ่งน้ำตกมา แต่ว่าน้ำตกบ่ค่อยมีละ แล้วก็เลยว่ามาเวทให้บรรยากาศแถวนี้ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งก่อนสิกลับ ที่พักคันมีหลายเลยทุกคน คักๆงามๆนี่เบิ่งไหม เพิ่นจะมีรถรับส่งนำเด้อเนาะ ตอนนี้น้องลี่กับน้องหนิงสิได้เดินทางกลับแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะ มาเห็นแล้วหมู่บ้านแม่กำปองที่ใฝ่ฝันตั้งแต่โดนเห็นเพิ่นลงคลิปถ่ายคลิปเนาะ งาม งามทุกคนงามขนาดเลย แต่ว่ามาเท่านี้แม่นบ่เห็นน้ำตกซ้ำเพราะว่าน้ำตกเพิ่นหัน มันแบบ ยามนี้น่าจะน้ำตกมันบ่แห้งขนาดเนาะทุกคนเนาะ
มันแห้งเนาะ
เออมันแห้ง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องหนิงขอตัวลาไปก่อนเด้อ มีโอกาสที่มาอีกทุกคนหลงฮักแม่กำปองไปแล้วเนาะแม่ค้างาม คน ท้องถิ่นเป็นมิตรหลายเนาะ โอเค ที่พักกะงามวิวดี เนาะ โอเค บ๊ายบาย